สวัสดีค่ะ VCD ชุดติวโจทย์คณิตม.ปลาย จะเป็นการสอนโจทย์คณิตศาสตร์ชั้นม.4 5 6 ยากง่ายคละกันไป เพื่อให้นักเรียนฝึกคิดว่าโจทย์แต่ละข้อจะต้องใช้สูตรไหนมาทำแล้วก็เกี่ยวข้องกับเนื้อหาบทไหน ก่อนที่จะดูวิธีทำของโจทย์แต่ละข้อ เมื่อครูให้โจทย์แล้วก็อ่านโจทย์จบเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครูจะให้เวลานักเรียน1นาทีในการฝึกทำ เมื่อหมดเวลา1นาทีครูถึงจะเฉลย เรามาลองทำโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อันนี้นะคะจากโจทย์เนี่ยเขากำหนดเมทริกซ์ A มาให้ แล้วเขากำหนด minor ของเมทริกซ์ A มาที่ A 23ว่าเท่ากับ 23 cofactor นะคะเท่ากับของ A 23เนี่ยเท่ากับลบ44เขาก็เลยอยากต้องการทราบว่า x กับ y เนี่ยถ้าบวกกันแล้วจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เนี่ยเราก็ต้องเริ่ม ใช้ความรู้ของเรื่องเมทริกซ์ minor แล้วก็ cofactor ว่ามันมีความสัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูความสัมพันธ์ของ minor ก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของ minor เป็นยังไงบ้างก็คือเวลาเราทำ minor เนี่ย A 32นะคะเราก็ทำได้จากการตัดแถวตัดหลักนะคะก็คือ A 32ก็คือแถวที่3นะคะหลักที่2มันก็ตัดทิ้งไป มันก็จะเหลือแค่ x 6 2 7นะคะแล้วก็มาหา det ของมัน det ของ x 6 2 7เนี่ยเราก็สามารถหาได้โดยการคูณบนนะคะลบคูณขึ้นก็คือ เอาคูณบนก็คือเป็น 7x ถูกไหมคะ คูณลงนะคะลบคูณขึ้นก็คือลบด้วย2คูณกับ6นะคะก็คือ เอา 7x นะคะคูณกับ ลบด้วย2คูณกับ6นะคะนี้ก็จะได้ออกมาเป็น 7x ลบ12นะคะ ทีนี้แต่เขาโจทย์เนี่ยเขากำหนดมาว่า minor ของเขาเนี่ยเท่ากับ23เพราะฉะนั้นเราก็เอา23มาใส่ลงไปก็คือได้เป็น23เท่ากับ 7x ลบ12เราก็สามารถแก้สมการกลับไปนะคะก็คือเอาลบ12ไปเปลี่ยนด้านนู้นก็เป็น35นะคะนี้เอา 7x ไปหารก็จะได้เป็น x เท่ากับ5ทีนี้เราก็สามารถหา minor แล้วก็ x ได้แล้วทีนี้ตัวต่อไปเนี่ยเราก็หาจาก cofactor นะคะก็คือตัวนี้ cofactor ของ a 2 3เนี่ย ก็คล้ายๆกับ minor นะคะเพียงแต่เอาลบ1มาคูณด้วยกำลัง ij นะคะคือ ตัวนี้ก็คือเป็นแถวนะคะตัวนี้คือเป็นหลักนั่นเอง นี่เราก็ดูก่อนนะคะ a 2 3ก็คือ a 2นะคะก็คือตัวนี้3ตัดทิ้งไปเพราะฉะนั้นก็เหลือ x นะคะแล้วก็ 2y แล้วก็ลบ1กับ4ถูกไหมคะ นี่เราก็สามารถเอามาหาได้เหมือนกันแต่ cofactor เนี่ยจะแตกอย่างคือเราจะเอาลบ1ยกกำลังของแถวบวกหลักก็คือ2บวก3นะคะก็คือตัวนี้จะได้ออกมาเป็น5เพราะฉะนั้นลบ1ยกกำลัง5เนี่ยก็จะได้ออกเป็นลบ1เหมือนเดิมถูกไหมคะทีนี้เนี่ยเราก็สามารถหาได้เหมือนเดิมก็คือคูณบนนะคูณลงนะคะลบคูณขึ้นก็คือกลายเป็น x คูณด้วย 2y ถูกไหมคะแล้วก็ลบด้วย เอา4คูณกับลบ1นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้ก็คือ 2xy บวก4ถูกไหมคะนี้เราก็สามารถแตกกระจายเข้าไปก็เป็นลบ 2xy ลบ4ทีนี้เขาก็กำหนดมาให้ว่า cofactor ของ a 2 3เนี่ยเท่ากับลบ44เพราะนั้นเราก็เอาลบ44มาใช้นะคะก็ได้ออกมาเป็น ลบ10แล้วเราก็เอา x เนี่ยซึ่งรู้อยู่แล้วเนี่ยมาใส่ลงไปก็กลายเป็น ลบ 10y ถูกไหมคะลบด้วย4นี่เราก็แก้สมการนะคะโดยการเปลี่ยนกลับไป แล้วก็เอา 10เนี่ยไปหารเพราะนั้นเราก็ได้ออกมาเป็น y เท่ากับ4ทีนี้จากโจทย์ว่าหา x บวก y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะก็คือเอามาเป็น x บวก y ก็เท่ากับ5บวก4ซึ่งเท่ากับ9อันนี้ข้อนี้ก็ตอบ9นะคะ ต่อไปนะคะคือเรื่องจำนวนเชิงซ้อนก็คือถ้า2นะคะคูณด้วย z กำลัง3เท่ากับ1บวกด้วย square root 3i และ z ยกกำลัง18ส่วนด้วย i ลบด้วย z กำลัง27เท่ากับ a บวก bi เมื่อ a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริงแล้ว a บวกกับ b เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะคราวนี้ให้มาก็คือกอไก่เนี่ยลบ1ขอไข่0คอควาย1แล้วก็งองู2นะคะ จากจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราต้องรู้จักตัว i ก่อน i เนี่ยก็คือ square root ลบ1ถูกไหมคะทีนี้ i กำลัง2เลยเท่ากับลบ1ทีนี้จากโจทย์เนี่ย2คูณด้วย z กำลัง3เท่ากับ1บวกด้วย square root 3i ถูกไหมคะ เพราะนั้นเรานำ2เนี่ยลงมาหารก็กลายเป็น z กำลัง3เท่ากับ1ส่วน2บวกด้วย square root 3ส่วน2 i ถูกไหมคะ อันนี้เราสามารถแปลงให้อยู่ในรูป cos กับ sin ได้ถูกไหมคะก็คือ ถ้า z เท่ากับ ถ้า z กำลัง3เนี่ยจะ1ส่วน2เนี่ยคิดง่ายๆเลยก็คือเป็น cos 60 องศาถูกไหมคะ ว่า cos 60 องศาเนี่ยจะเท่ากับ1ส่วน2ถูกไหมคะ แล้วก็ sin 60 องศาเนี่ยจะเท่ากับ square root 3ส่วน2ถูกไหมคะ ก็จะได้มาเป็น z กำลัง3เท่ากับ cos 60 องศาบวก i sin 60 องศา ทีนี้เนี่ยจากโจทย์เนี่ยเขาก็มี z กำลัง18กับ z กำลัง27ตัวแรกเราลองมาหา z กำลัง18ก่อน z กำลัง18นะคะเกิดจาก z กำลัง3เนี่ยทั้งหมดยกกำลัง6ถูกไหมคะ